บริษัทโทฟูสกินแคร์จำกัดผู้ผลิตสินค้าและจำหน่าย 2 แบรนด์ดังโจจิซีเคร็ทยังและเลมอนมี จัดงานเปิดตัวแบรนด์สินค้าโจจิซีเคร็ทยังและเลมอนมีโจจิ X Lemon Me Celebrity Presents สวยปังส่งท้ายปีโจจิเลมอนมี Celebrity Present จัดหนักจัดเต็มเอาใจนักช็อปสายบิวตี้อลังการสมเป็นงานฉลองส่งท้ายปี ด้วยเหล่าศิลปินดารา 6 พรีเซนเตอร์ร่วมฉลองส่งท้ายปี มุกดานรินทร์รักษ์ ออกัสวชิรวิชญ์ พีพีปุญญ์ปรีดี ลีฐานัฐพ์ บุ๊คโกะธนัชพันธ์ และมะตูมเตชิน พร้อมโชว์เปิดตัวสุดยิ่งใหญ่และไฮไลท์สุดพิเศษ Special Guest นักแสดงจากซีรีส์ Addicted Heroin รักร้ายนายเสพติด ที่ EVEANDBOY สยามสแควร์วันครับ
ก็วันนี้นะคะก็เป็นโอกาสดีเนาะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีๆเลยที่แบรนด์โจจิเราแล้วก็แบรนด์เลมอนมีนะคะกับร่วมกับน้องๆพรีเซนเตอร์ทุกคนเลยที่มาทำกิจกรรมร่วมกับ EVEANDBOY นะคะก็ดีใจมากๆเลยเพราะว่าเป็นโรงงานเราเป็นโรงงานที่ผลิตสินค้าเองนะคะแล้วก็จัดจำหน่ายเองแล้วก็มี เหล่าพรีเซนเตอร์เนี่ยมาช่วยการันตีนะคะคุณภาพของสินค้านะคะในวันนี้ก็ดีใจมากๆค่ะที่เราได้มาร่วมงานกับ EVEANDBOY เนาะแล้วก็จริงๆเราจัดกิจกรรมร่วมกันตลอดปีอยู่แล้วแล้วก็ถือว่าเป็นการตอบรับที่ดี มากๆเลยมีลูกค้ามา ร่วมจอยกิจกรรมกับเราเยอะมากวันนี้นะคะก็ทางเราก็ในนามบริษัทโทฟูนะคะโทฟูสกินแคร์แล้วก็จัดจำหน่ายสินค้าของแบรนด์โจจิแล้วก็เลมอนมีด้วยก็ให้สัญญากับลูกค้าทุกท่านนะคะว่าเราจะตั้งใจนะคะผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพนะคะ
ใช่ค่ะ
เราก็ จะจำหน่ายให้กับลูกค้าแบบนี้ตลอดไปนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณพรีเซนเตอร์ทุกคนเลยวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ที่ แบบให้ความเชื่อมั่นเนาะแล้วก็ได้ลองผลิตภัณฑ์ของเราทุกคนแล้วก็พรีเซนเตอร์ที่เราคัดมาทุกคนก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีคุณภาพนะคะที่แบบทดลองสินค้าของเราจริงๆแล้วก็ช่วยกันโปรโมทจนแบบว่าลูกค้าให้ความเชื่อมั่นได้รับการตอบรับที่ดีมากๆวันนี้กับทาง EVEANDBOY ก็ขอบคุณ EVEANDBOY แล้วก็ลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะขอบคุณพี่สื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะคะที่วันนี้มาช่วยโปรโมทเนาะสินค้าของเราที่มาช่วยกัน จอยงานวันนี้นะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่งั้นให้แต่ละคนเป็นพรีเซนเตอร์ตัวไหนยังไงบ้าง
ต้อง
มีของสินค้าเรามีบุ๊กโกะก็
ของบุโกะค่ะเป็นโจจิเจลลี่มาร์คมาร์คเนื้อใสนะคะเป็นผลิตภัณฑ์มาร์คหน้านะคะที่ยอดขายอันดับหนึ่งที่
ใช่
EVEANDBOY ค่ะแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือมี5สูตรด้วยกันทุกสูตรนะคะจะมีคุณสมบัติทำให้ผิวของเรานะคะดูแข็งแรงขึ้นกระจ่างใสขึ้นแล้วก็ที่สำคัญ glow นะคะขึ้นด้วยนะคะถ้าชื่นชอบผลิตภัณฑ์นะคะโจจิเจลลี่มาร์คก็สามารถซื้อได้แล้วนะคะที่ EVEANDBOY ทุกสาขาค่ะ
ทุกสาขา เป็นมาร์กหน้าที่เป็นเนื้อเจลลี่จริงๆเป็นเจ้าเดียวในไทย
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นเนื้อเจลลี่จริงๆนะคะไม่ใช่วุ้นค่ะเป็นเจลลี่จริงๆพูดเลยใช้เองแล้วก็กล้าการันตีด้วย
ค่ะของพีเป็นแบรนด์เลมอนมีค่ะ เป็นแบรนด์เครื่องสำอางน้องใหม่ที่ทำผลิตขึ้นมาเพื่อต้องการจะตอบโจทย์ทุกความสวยเลย เพราะว่าเรามีหลากหลายหมวดหลากหลายสีมาก ไม่ว่าจะเป็นหมวดตา หมวดแก้มหมวดคิ้ว หมวดปาก แล้วก็มีaccessory ด้วย คือเรียกว่าเดินเข้าหนึ่งเลมอนมีคือจบครบทุกความสวยที่หน้าเลยค่ะ
อืมจริง
ครับของมะตูมนะครับก็เป็นเรื่องของกลิ่นกายเนาะก็คือโจจิ Eau de Parfum ครับเป็นน้ำหอมนะครับห้า อะไรนะครับ
หอมมาก
หอมมาก
เดี๋ยวเราให้นักข่าวถามส่วนตัวเลย
เอาเป็นว่า ถ้าไม่อยากโสดก็โปรดฉีดนะฮะโจจิ Eau de Parfum ครับมี 5 กลิ่น 5 สไตล์ตาม character ของมะตูมเลยนะครับ มีหวานมีเปรี้ยวมีซ่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็บอกเลยว่ากลิ่นเนี่ยติดทนยาวนานถึง 12 ชั่วโมงเลย
ใช่ติดทนจริงๆ
นะฮะก็ฝากไว้ด้วยครับกับโจจิ Eau de Parfum ครับ
ค่ะ
ครับเป็น
เป็นอะไรครับ
โจจิคอลลาเจนครับผม
เออ
ใช่ก็ เนี่ยกดดันอีก
ไม่ตู้อย่าไปแกล้งน้อง
อะไรฉันมองหน้าเขา
ครับก็ของกันก็เป็นอาหารเสริม
ไปถึงจิ้นหมู
ใช่แบบชงดื่มครับก็มี 3 สูตรครับ ครับไม่ฟังผมแหละ
ไม่ฟังน้อง
โจจิคอลลาเจน
ใช่ครับ
มีกี่สูตรลูกมีกี่สูตร
เป็นอาหารเสริมมี 3 สูตรครับ
มีสูตรอะไรบ้างครับ
ชงดื่มครับแบบกลูต้าคอลลาเจนครับแล้วก็ไวต้าซีแล้วก็ astaxanthin
ใช่
Q10 plus
อันนี้ก็ขายดีนะคะคุณทุกท่านเลยต้องบอกว่ายอดขายอันดับหนึ่งเหมือนกัน
ครบจบในแบรนด์เราเลยเนาะ
ครบจบจริง ๆ แล้วค่ะหนูน้องมุกดาลูกหนูเป็นพรีเซนเตอร์อะไรคะ
ของมุกเป็น
ผมสวยมากเลยฮะ
ชัดเจนค่ะโจจิเคราตินทรีทเมนต์มาสค่ะ ก็เป็นแบบ charcoal ค่ะทำจากผมเสียให้กลายเป็นผมที่สวย
เห็นว่ามีบำรุงมีอะไรด้วยใช่ไหมจ้าลูก
ใช่ค่ะ อันนี้จะบำรุงไปในตัวเลยค่ะ เป็นมาสก์ผม
เห็นเวลาผมดกดำสวย
ใช่
รถน้องลีค่ะลูกหนูเป็นพรีเซนเตอร์อะไรคะลูกค่ะ
ซองคู่หูครับ ก็จะตอนนี้มี 5 สูตรนะก็จะมีไม่ว่าจะเป็นเรื่องฝ้าจุดด่างดำนะครับผิวเนียนใสกระชับรูขุมขนมีหมดนะครับ
อ่าฮะ
สามารถจบได้ในหนึ่งเดียวนะครับฝากไว้ด้วยครับ
นะเพราะฉะนั้นนะคะก็แบรนด์โจจิแล้วก็เลมอนมีก็นะคะมีครบหมดเลย ไม่ได้เป็นผู้บริหารนะคะเป็นผู้จ้างแต่อยากช่วยผู้บริหารผู้บริหารเขิน
ปีหน้าทุกคนอยู่ครบ
จริงๆแอบมีกังวลเพราะว่าผู้บริหารตัวจริงอยู่ข้างล่างนะก็คือน้องโจจิซึ่งถ้าเขาถ่ายรูปกับใครได้ต่อสัญญาครับ
ซึ่งวันนี้โจจิถ่ายกับบุโกะ8,500,000รูป
แต่ไม่ยอมถ่ายกับมะตูม
ไม่ถ่ายกับมะตูมใช่ ค่ะ ก็ปีหน้านะคะเราก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มขึ้นอีกในอนาคต ซึ่งการันตีได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพจริง ๆ เพราะว่าเราผลิตเองควบคุมคุณภาพมาตรฐานเองนะคะ แล้วก็พรีเซนเตอร์ก็ยังอยู่ครบค่ะ แล้วก็จะมีพรีเซนเตอร์เพิ่มด้วยในปีหน้า ค่ะ รับรองว่าเราจะมีกิจกรรมมีผลิตภัณฑ์ที่ดี มีพรีเซนเตอร์ที่น่ารักนะคะเอามาเสิร์ฟให้ลูกค้าตลอดปีเลยค่ะสำหรับปีหน้าค่ะ